เสม็ดสวย ช่วยกันบอกต่อว่าเกาะเสม็ดยังรอให้คุณไปเยือน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety Today by Saisawan Khayanying ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้รายการของเราดิฉันได้ไปพูดคุย แล้วก็พาท่านผู้ชมไปที่ตลาดบ้านเพ คุยกับแม่ค้าอาหารทะเล แล้วก็ข้ามไปถึงเกาะเสม็ดไปคุยกับชาวประมงที่นั่น วันนี้เลยมาหาคำตอบในเชิงวิชาการจากนักวิทยาศาสตร์ดิฉันมาถึงที่ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพามาขอคำตอบเรื่องความปลอดภัยของอาหารทะเลกันกับดร.สวามินีธีรวุฒิท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะสวัสดีค่ะดร.เกศค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลายคนยังกลัวอยู่เลยค่ะจะทานซีฟู้ด
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เกตอธิบายหน่อยผลกระทบน้ำมันดิบรั่วไหลมันส่งผลไปถึงอาหารที่เรารับประทานขนาดไหนคะ
คือตอนที่เกิดเรื่องของน้ำมันรั่วไหลนะคะผลกระทบก็คือเรื่องของสารเคมีในน้ำมันเองหรือว่าสารเคมีที่กำจัดคราบน้ำมันนะคะแต่ว่าลักษณะของการสะสมสารเคมีในตัวสัตว์น้ำที่สัตว์น้ำชนิดนั้นเนี่ยจะให้มนุษย์บริโภคเนี่ยก็มีความแตกต่างกัน
ค่ะ นิ้งเคยไปคุยกับชาวประมงเขาบอกว่าปลาเนี่ยไม่อันตรายหรอกคุณเพราะว่าเวลาที่น้ำมันเข้ามามันก็ว่ายหนีออกไปไกลๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คำตอบทางวิทยาศาสตร์เป็นยังไงเหรอคะ
ก็คือว่าโดยลักษณะของการดำรงชีวิตของปลาเนี่ยจะไม่ใช่สัตว์ที่อยู่กับที่จะมีการว่ายเพื่อไปหาแหล่งอาหารต่างๆทีนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าลักษณะของการเคลื่อนย้ายถิ่นหรือถิ่นที่อยู่อาศัยของปลาแต่ละชนิดเนี่ยมันอยู่ในบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำมันหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าก็คืออย่างในกรณีที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยในทะเลเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะของบ่อน้ำที่มีความนิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการปนเปื้อนของสารเคมีต่างๆเนี่ยมันมีลักษณะของกระแสน้ำที่จะพัดพาสารเคมีออกไปอยู่ในบริเวณอื่นแล้วก็น้ำเนี่ยค่ะมันทำให้เกิดความเจือจางของสารเคมีลงไปได้แม้ว่าสัตว์เนี่ยจะอาศัยอยู่กับที่ก็ตามเนี่ยแต่ตัวสัตว์เองเนี่ยก็มีระบบที่จะป้องกันลักษณะการสะสมสารเคมีนี้เหมือนกันแต่ว่าในกรณีของสัตว์ที่อยู่กับที่เนี่ยระบบการป้องกันต่างๆเนี่ยอาจจะน้อยกว่าสัตว์ที่มีการเคลื่อนไหวในที่อยู่อาศัยที่เป็นน้ำที่ว่ายไปมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอาตัวอย่างปลา10ชนิดมาตรวจนะคะแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลของทางสิ่งแวดล้อมที่สำรวจไปสัตว์น้ำบริเวณอ่าวระยองไปเมื่อประมาณปี
อ่า อืม อืม
54-55 เนี่ยเราพบว่าตัวอย่างที่เราเก็บมาเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างในลักษณะของสารพิษในกลุ่ม PAH ไม่ได้มีความแตกต่างกับข้อมูลเมื่อปี 54 และ 55 เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยข้อมูลที่เราเก็บเนี่ยเราก็ยืนยันผลได้ในระดับหนึ่งว่าการปนเปื้อนของน้ำมันและสารเคมีที่กำจัดน้ำมันในสัตว์น้ำเนี่ยไม่ได้อยู่ในปริมาณที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภคค่ะ ช่วงแรกเราไปเก็บเฉพาะสะพานปลาซึ่งเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวจะไปซื้อ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ทีนี้เนี่ยเมื่อสัก หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ2อาทิตย์เราก็ออกเรือไปเก็บตัวอย่างตัวสัตว์น้ำเลย
อ่า
ในบริเวณรอบเกาะจุดต่าง
ค่ะซึ่งผลก็ออกมา
ๆค่ะ
ณวันนี้ไม่เป็นอันตราย
ค่ะ ใช่ค่ะ
รับประทานได้วันนี้ขอบคุณอาจารย์เกตมากนะคะที่ให้ความรู้เรื่องนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะยินดีค่ะค่ะ
ค่ะหวังว่าคุณผู้ชมรายการ Variety Today by Saisawan Khayanying วันนี้คงจะมั่นใจในการไปเที่ยวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองมั่นใจในการรับประทานอาหารทะเลไม่ว่าจะไปซื้อที่ระยองเองหรือว่าอาหารทะเลที่อื่นๆนะคะเพราะว่าผลกระทบเรื่องของน้ำมันนั้นยังไม่น่ากลัวเท่าผลกระทบจากสารเคมีสารพิษสิ่งแวดล้อมหรือว่าสิ่งอื่นๆที่เราจะต้องระมัดระวังกันตลอดไปนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้รับข้อมูลอย่างมั่นใจจากนักวิชาการในวันนี้ค่ะวันนี้ดร.เกตและดิฉันลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ